อ่าเสร็จแล้วนะครับติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อย โอ้สวยจริงๆนะ สวยจริงๆสวยงามจริงๆนะ ไฟหน้าที่ทำเป็นมัสแตงนะฮะแล้วก็ผมขัดเคลือบพ่นกันสนิมแล้วนะ นี่ยังไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลยนะอันนี้แค่อัปเดตว่าอะไรเสร็จแล้วบ้างนะฮะอันนี้ฟิล์มสวยๆเลยเห็นไหม โอ้โหดำแวบเลยดำทั้งคันเลยคันนี้ยักษ์ดำนะ เออดำรอบคันสีก็ดำฟิล์มก็ดำสวยๆเลยนะฮะ ทั้ง จริงๆติดแค่นี้เหลือเฟือเลยเนาะเออ ไฟหน้านี่ก็จัดให้แล้วเออเป็นอัปเดตเป็นไฟมาแต่งเนาะเออ อ่าสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปพาไปดูเห็นไหมฟิล์มรอบคันโอ้โหแวบเลยงับแวบเลยฟิล์มดีมาก นี่ไฟท้ายนะ อ่า โอ้สวยจริงๆอ่า แล้วดูฟิล์มด้านหลังนะครับ ฟิล์มด้านหลังก็แจ่มเลยนะเงาสวยเลยนะครับเออ เออสวยงามมากนะฮะ สวยงามมาก เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับพามาดูเท่านี้เสร็จเรียบร้อยหมดนะทั้งไฟหน้าไฟท้ายนะครับ อ่าฟิล์มนะฮะ รายละเอียดครบถ้วนนะฮะอ่ารายละเอียดครบถ้วนนะครับอ่า ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ เตรียมไว้ให้ท่านลูกค้านะครับสองพวงนะฮะอ่า นี่ อันนี้เลย อันนี้เตรียมไว้ให้นะครับพี่ พี่ปาล์มไปได้เลยไหม จะไปเลยไหม
ขอบ่ายสาม
อ๋อโอเคได้ครับเชิญเลยครับ ด้านนี้ได้เลยฮะอ่า ได้ทุกฝั่งเลยพี่ได้ทุกฝั่งเลย อ่าเรียบร้อยนะครับได้เลิกงามยามดี อ่า Raptor X สีดำนะครับอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะ อ่า